งะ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 งือ
กูไม่รู้นะว่าพวกมึงดูกูแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าแต่กูจะพยายามเผยแพร่เทคนิควิธีการ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ที่ถูกต้องให้ฟัง ผมจะเล่นเป็นน้อง slimz อัตราการชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีมตรงข้ามเป็น
โอ้ยกูเกลียด aya ไอ้สัส
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
พี่ชอบเล่นตัวไหนเออผมชอบเล่น ตูเลน แล้วก็ เอ่อเทรน แล้วก็แกล็กแต่จริง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมเก่งทุกตัวครับตัวที่มีอยู่ตอนนี้
วินาที
คนนี้เล่นเชนเก่งจำได้ มึงพูดแค่แค่เก่งเหรอกูนี่คืออันดับหนึ่งของโลกเลยนะเว้ย นะแค่คำว่าเก่งคำเดียวอ่ะมันไม่ มันแบบบรรยายสรรพคุณผมได้ไม่พอหรอก วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับเคล็ดลับการยืนเลนคนเดียว ยืนเจอคนอื่นแบบหลายๆตัวนะครับแล้วก็เจอเทลที่ระยะไกลกว่าผมจะมาสอนเคล็ดลับเอ่อตำราของกูเองตำราแทนนี่ อ้าวเดี๋ยวนะผมยืนกับเทลอ่ะปล่อยให้เทลแม่งยิงไปนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงๆเหมือนเราจะยิงชนะเทลปะ อ๋อยิงไม่ชนะไอ้กู กูไม่รู้ มันต้อง late game มาจัดเลยดีกว่าเห็นปะได้เคล็ดลับดีๆเยอะเลย aya ระวังเออเข้ามาหากู นี่วิธีการแบบว่ายืนแบบเซียนๆเราเล็งหาก่อนนะครับตัวไหนเลือดน้อย นี่อันนี้เป็นการดักเฉยๆให้มันกลัว โอ้ชิมันยิง แล้วป่าไม่ได้ dark หรอวะเพื่อน โอ้โหมึงฟาร์มไล่แบบนี้ไม่ถูกนะอันนี้คือวิธีที่ผิดนะไอชิบูมไม่สัตว์ aya มึงอย่ามาขี่กูเลยมึงไปหาคนอื่นเถอะจริง
โจมตี
ๆไอชี่นี่ก็มั่วละไอ aya แคนดี้มึงมาวิ่งเล่นกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไปทำเกมโอ้กูมา late game มึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โจมตี คิวเลน ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มึงไปไกลๆส้นตีนกูได้ไหมเนี่ย
ไม้ด้วย
โกแกะน่ารำคาญชิบหาย aya ไปไปเกาะคนอื่นได้ไหมครับสกปรกมากเลยอะ คุย เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเกมนี้เสียเปรียบกูจะชนะไง
โจมตี
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
โอเคอย่างฟาร์มล่างเราก็แค่ไปกลางนะครับอย่าไปฟาร์มเลนเดียวกัน อันนี้มันมาเลนเดียวกันกูก็แค่ไปบน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วก็นี้มันเอา อันนี้มันอาจจะอยู่พุ่มข้างหน้าอัพกูกำลังพูดเลย เออเดี๋ยวนะถ้าเสียเปรียบมากๆเราควรจะโยกดันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปไฟอะไรเลยเพราะยังไงเออสุดท้ายแล้วเราต้องแบกอยู่ดีดูใน minimap เลน อยู่กันสามเลนแล้วอันนี้เราแค่ไปเลนบนนะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
พยายามจะไปออกับเพื่อนนะ
An ally has been defeated.
ครับ ยิ่งไปออแล้วยิ่งเสียเยอะอันนี้รีมานาคร่าวๆก่อนแล้วก็การป้อมกลาง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราเงินหนึ่งละฝั่งเขาเนี่ยเขาจะดันแบบว่าเออ stick กันหลายคน เดี๋ยวเราจะเอาเงินนำแล้วก็มาสู้ตอน late game อีกทีนึง อันนี้เราเล่นเอ่อต้องอย่าใช้ลมนะครับ วิธีการเล่นที่ดี
Been defeated.
ขอโทษด้วย
ขอโทษที่หลาย อย่าห่วง creep นะครับไม่งั้นคือตายมันนับต่อนับละ
ป้อมในของเรา
เราส่วนที่เดียวคือจบบ้านได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคฉลาดฉลาดปล่อยบน ปล่อย creep ที่แบบว่าเล่นยาก เออมันน่าจะอยู่ฝั่งขวานะครับ โอเคถูกแล้วแล้วกูปาหอก ปาหอกซะก่อน หายพี่แทนนี่
An enemy has been defeated.
อันนี้กูโง่เอง
Defeated.
ยังเห็น vision ฝั่งตรงข้ามไม่ครบแต่คือกูไปเข้าแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวละ
An ally has been defeated.
aya มึงลงจากตัวมันทำไมไม่ตีต่อวะยังไงมึงก็ตายอยู่แล้วตัวมันไม่มีเชี่ยอะไรเลย
Double kill.
โอ้ลิงแจกต่อปะน่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. A triple kill.
จบละจบละ เอาใหม่อะไรล่ะอืม แล้วกูจะพลิกเกมอัพ อันนี้คือลิงโง่ แล้วแบบจะเก็ตมันหนีได้นะเว้ยหนีแล้วไปรอ reset ใหม่อ่ะรอพร้อมเพื่อนอ่ะ ทั้งนั้นที่รู้ว่าแบบเออ damage มันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เลือดก็ไม่พร้อมไอ้บูมกูจะจำชื่อมึงไว้ โอ้แต่แบบว่าไอ้ทีมตะกี้นี่คือแบบแม่งแม่งคือแบบที่สุดเลยอ่ะจริงๆนะ มึงขึ้นมาคอนกันได้ไงวะ โอ้ยปลาหอกแล้วกลับได้อยู่นะ หายด้วยใช่ อันนี้เราไปปาหอกช่วยเพื่อนนะครับอย่าแบบว่ายืนฝั่งเลนแบบโง่ๆ โอเคมันแฟดแล้วไปโดนกูสวย อันนี้โง่เองกู
First blood.
อันนี้ผมโง่ อันนี้ผมโง่เอง
An ally has been defeated.
อันนี้ยอมรับตรงๆเลยมึงด่ากูได้เลยว่าขึ้นคอนมาได้
An enemy has
ไง มึงเคลียร์คลิป ไอ้เอ้ยเล่นซับ มึงไม่ดูกูเลยเหรอไอ้เหี้ยว่ากูเคลียร์คลิปนี่อยู่แล้วมึงเอาไปหมดเลยอันนี้เราเล่นเอ่อต้องอย่าใช้อารมณ์นะครับ วิธีการเล่นที่ดี
An ally has been defeated. You have been defeated.
ไอ้กูเกลียดซับว่ะ จะบอกเล่นเออเล่นใจเย็นผมผมพยายามจะไม่ใช้อารมณ์แล้วแต่คือแบบมันควรจะแบบว่าไม่ไม่ดัน creep นะเว้ยตะเกียแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะพอ carry ไม่เกิด ด่ากูอีกไอ้เหี้ย carry กากจัง carry กากจัง ไอ้เหี้ยกาพ่อมึง ผมต้อง เล่นแบบว่าอย่าใช้อารมณ์อย่าให้อารมณ์มาคุมเหตุผล กลับบ้านก่อนเลย อย่าใช้อารมณ์นำไม่งั้นเออเดี๋ยวนะไอ้นี่มันจะเอา creep กูเหรอ อย่าใช้อารมณ์อารมณ์นำนะครับไม่งั้นคือมันจะทำให้เราแบบว่า เออเล่นไม่ดี
Ally has been defeated.
ปล่อยให้ support ตายไป
An ally has been defeated.
ผมควรไอ้ไม่ได้ดู minimap เลยอยากได้คลิปจะจัด wannabe อยากได้คลิปผมต้อง เล่นแบบว่าอย่าใช้อารมณ์ นี่ขับรถมาแล้ว ใช่ปะ
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Defeated. Your tower has been destroyed.
มันอาจจะเอา dark ทันนะ
Destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill.
นี่นี่คือวิธีการแบบว่าดักล่วงหน้านะครับ
An ally has been defeated.
หื มอันนี้ไม่ได้เพนกำลังมา
ขอโทษด้วย
ไอ้ซับอย่างโง่ มึงรอ creep เข้ามาได้ไหมอ่ะ โอ้โหแล้วกูต้องมาฟาร์มใน position ที่เสี่ยงกูว่าละ กูว่าละ โอเคกูเสียตัวนั้นเอง
ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวัง
เชี่ยไม่โดนว่ะ
Dark Slayer ให้ที
You have defeated an enemy. Double kill.
ไอ้ควาย
Been defeated.
เพนผมน่าจะน่าจะยืนสู้ได้นะ
สุดยอด
เดี๋ยวมันจะมาหากูแล้วเชื่อปะ
Onslaught.
ระวัง Dark ระวัง Dark Slayer ให้ที
มึงเอา dark กันสิวะไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
รวมตัว
กูแม่มึงอะไอ้เหี้ยหลายรอบที่แบบเอาได้ก็ไม่เอา
An ally has been defeated. Bloodbath!
รวยแล้วเว้ย ได้เวลาเก็บตังค์
You have defeated an enemy!
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy!
โจมตีบ้านศัตรูเลย
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้า
โอ้ เย้ เกียวใช้แล้วไม่ใช่เหรอตะกี้ ตะกี้เหมือนผมเห็นแล้วนะว่ามันติดอะ เดี๋ยวนะขอดูย้อนหลังตัวเองแป๊บนึงนะเอออันนี้กูต้องด่าช่องแชทนะเหมือนกูจำได้ว่าเคียวติดแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดเออของตัวเองย้อนหลังแป๊บนึงนะ โอเคเคียวไม่ติด อันนี้กูหน้าแตกไปตะกี้ตะกี้ไม่ติดเพราะว่าเออ มันไอเพมันตีกูเลือดเหลือแบบเหลือหนึ่งวะเออแล้วใครไอในช่องแชทนี่ก็มั่วไอแบบว่าบ้าจี้ตามกูกูบอกว่าติดแล้วมันก็แบบว่าเออก็มามาแบบสนับสนุนผมทั้งที่แม่งยังไม่ติด อันนี้คือแบบว่านั่นละมันนั่นมากเลยเลียไข่กูจนเปียกแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วนะ
เปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา